การทำแบบสอบถามนะคะ ให้นักศึกษานะคะเข้าไปที่บัญชี Gmail ของตัวเองก่อนนะคะ แล้วไปที่เมนูที่ชื่อว่า Form นะคะ F O R M S นะคะ หรือนักศึกษาไปที่เว็บไซต์ของ Google จากนั้นนะคะ นักศึกษาพิมพ์คำว่า Form Google แล้วมันก็จะโชว์ข้อมูลของ Google Form นะคะ แล้วเขาก็จะบอกความหมายนะคะว่า Google Form เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ของการดูแลระบบแบบสำรวจ ซึ่งอยู่ในชุดเครื่องมือของการแก้ไขเอกสารของ Google จากนั้นนะคะนักศึกษาไปที่ Google Form Sign In ก็ได้ค่ะ หรือจะไปที่ Google Form สร้างและวิเคราะห์แบบสำรวจฟรีนะคะ จะเจอหน้าจอนี้เนาะ แล้วจากนั้นนะคะ ไปที่เมนู Google Form ถ้านักศึกษาเข้าบัญชี Gmail ของตัวเองไว้แล้วนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าจอนี้ หน้าจอนี้จะเป็นฟอร์มที่สำหรับสร้างแบบสอบถามหรือแบบประเมิน แต่ถ้าสมมติว่านักศึกษายังไม่เคยสร้างเลยนะคะ ก็จะเจอฟอร์มว่างๆเปล่าๆนะคะ จากนั้นนะคะให้ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เราจะเริ่มฟอร์มใหม่นะคะ คลิกเข้าไปจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ นักศึกษาก็ไปเลือกปรับแต่งธีมรูปภาพนะคะ เราจะเลือกรูปภาพที่เราเนี่ยได้ทำการสร้างเอาไว้แล้วนะคะ หรือเราจะไปเลือกธีมที่มีอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นอาจารย์จะเลือกธีมมาสักหนึ่งธีมนะคะ เป็นธีมหนังสือ แล้วกดคำว่าแทรก มันจะอัปโหลดมาที่ข้างบนนะคะ ข้างบนหัวของแบบสอบถาม ซึ่งรูปตรงเนี้ยเราสามารถที่จะสร้างเองได้นะคะ อาจจะสร้างจาก PowerPoint หรือ Photoshop นะคะ เป็นหัวข้อในการประเมินแบบสอบถาม ก็เอามาใส่ตรงนี้แทนได้นะคะ และเลือกสีของธีมได้นะคะ สีของพื้นหลัง ถ้ารูปมันสีซีดๆไปนิดนึง ฟอร์มมันก็จะดูไม่สดใสนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนธีมนะคะ เป็นธีมนี้ อ่า สี พื้นหลัง สีธีมก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ พอเรากำหนด อันนี้รูปแบบตัวอักษรก็คือกำหนดเป็นแบบพื้นฐานได้เลย พอเรากำหนดธีมเสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษานะคะ ไปดูที่ฟอร์ม ฟอร์มที่เป็นตัวอย่างนะคะ ใน e-learning ที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วตั้งชื่อฟอร์ม ฟอร์มแรกนะคะ ชื่อว่า แบบสอบถาม ความพึงพอใจ ของผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ เสร็จแล้วนะคะคำอธิบายฟอร์มอ่ะ เราก็อาจจะอธิบายว่า กรุณา เอ่อ ให้ผู้เข้าร่วมอบรม ตอบแบบสอบถามในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ อ่า ระหว่างวันที่ เราจะเริ่มวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าตอบแบบสอบถามเนี่ย เขาก็จะตอบให้เรานะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ที่เราได้สร้างเริ่มสร้างเอาไว้เนาะ จากนั้นนะคะ นักศึกษาก็ เอ่อ สามารถระบุชื่อเรื่องได้นะคะ Enter ลงมาแล้วก็บอกว่าเรื่อง หัวข้อเรื่องใส่เครื่องหมาย double quote นะคะ พิมพ์ว่าการสร้างแบบสอบถาม และการสรุปข้อมูล ด้วย Google Form คำถามแรกนะคะก็คือ เป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทั่วไปนะคะ เราสามารถกรุณาระบุชื่อนามสกุลในส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนนี้กรุณาระบุชื่อนามสกุล เราต้องระบุเป็นรูปแบบคำตอบสั้นๆนะคะ หรือว่าจะเป็นย่อหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกแบบคำตอบสั้นๆ และสังเกตเห็นว่าในในแบบสอบถามเนี่ยมันจะมีดอกจันนะคะ ดอกจันหมายความว่า เราจำเป็นต้องตอบ เพราะฉะนั้นให้ให้เลื่อน slide bar นะคะ มาฝั่งขวามือนะคะ ให้ติ๊กว่าเป็นคำว่าจำเป็นนะคะ ข้อนี้ก็คือคนที่ตอบเนี่ยจะจำเป็นต้องตอบข้อนี้ นะคะ ในข้อที่หนึ่งระบุตัวเลขลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ข้อหนึ่ง กรุณา ระบุชื่อ แล้วก็นามสกุล สังเกตเห็นว่าในส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เรายังไม่มี หัวข้อใหญ่เนาะ เราก็ไปคลิกตรงนี้ค่ะ เพิ่มชื่อและรายละเอียด แล้วเราสามารถที่จะลากขึ้นลากลงได้นะคะ หัวข้อใหญ่ตรงนี้นะคะ ให้เราเขียนว่า ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูล ส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวนะคะ อันนี้คือหัวข้อที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราก็ได้ข้อที่หนึ่งแล้ว ข้อที่หนึ่ง จากนั้นมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า กรุณาระบุเบอร์โทรติดต่อ เราสามารถใช้ปุ่มนี้นะคะ ทำสำเนา ทำสำเนานะคะ คลิกเลื่อนลงมา แล้วก็เปลี่ยนชื่อหัวข้อนะคะ เป็นกับ กรุณาระบุเบอร์โทรติดต่อ เบอร์ติดต่อ ถ้าสมมุติว่าเราอะ คิดว่าผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราอะจะให้กรอกเบอร์โทรแบบไหน เราก็ใส่วงเล็บเพิ่มไปว่า เช่น ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็วงเล็บปิด ก็คือเวลา เวลาเขากรอกข้อมูลเนี่ย เขาก็ต้องกรอกตามตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็คือตัวเลขแบบติดกัน คำตอบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคำตอบแบบสั้น กรุณาตอบด้วยข้อนี้ก็คือจำเป็นนะคะ ต่อไป ในข้อที่สามก็ทำสำเนาลงมาอีกนะคะ ทำสำเนาแล้วก็พิมพ์ว่า สาม กรุณา ระบุ อีเมล แล้วก็ยกตัวอย่างด้วยนะคะ เช่น ไอ ที at gmail dot com นี้ก็คือตัวอย่าง จากนั้นนะคะ ในข้อที่สี่เนี่ย เขาให้เลือกแบบ radio box นะคะ ดังนั้นเราต้องไปคลิกเครื่องหมายบวก เพิ่มคำถาม แล้วเป็นรูปแบบหลายตัวเลือกนะคะ แบบนี้ คลิกที่คำว่าหลายตัวเลือก แล้วพิมพ์หัวข้อว่าข้อสี่ คณะที่สังกัด ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็คือคณะครุศาสตร์ ตัวเลือกที่สองเพิ่มตัวเลือกนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่าคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เพิ่มตัวเลือกอีกนะคะ ตัวเลือกที่สามก็คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็เพิ่มตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เป็นคณะวิทยาการจัดการ เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบกับจำนวนแบบสอบถามที่เป็นใบงานหรือตัวอย่างนะคะ แล้วก็คณะสาธารณสุขศาสตร์ อ่ะ ครบแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าคณะของมหาวิทยาลัยเราเนี่ย มีทั้งหมดหกคณะ แต่ถ้ามหาวิทยาลัยอื่นเนี่ย เขามีหลายคณะ เราก็ต้อง ก็ต้องเพิ่มคำว่าอื่นๆ แล้วก็ให้เขาตอบไปว่ามีคณะอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตอบว่าข้อนี้จำเป็นต้องตอบคลิกเลื่อนมาทางฝั่งขวามือนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าเป็น section หนึ่ง ก็คือเสร็จแล้ว ต่อมานะคะ เราจะสร้าง section สอง ก็คือในส่วนที่สองนะคะ เราจะใช้วิธีการเพิ่มส่วน เราไปคลิกเลือกเมนูเมนูนี้นะคะ เพิ่มส่วนคลิกเข้าไป จะขึ้นคำว่าส่วนที่สอง ส่วนที่สองตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่าส่วนที่สอง ความต้องการในการฝึกอบรม ในส่วนที่สองเนี่ย เราก็อาจจะเขียนอธิบายไปว่า เอ่อ ผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ จะต้องตอบให้ครบทุกข้อนะคะ ควรตอบให้ครบทุกข้อคำถาม หรือเขียนคำอธิบายอะไรก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า มันมีข้อรายการ ห้า ระดับ แล้วก็เขียนระบุรายละเอียดลงไปตรงนี้นะคะว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย มันแปลความหมายว่าอย่างไรนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้เพิ่ม เป็นแบบหลายตัวเลือก อ่ะ คลิกเพิ่มคำถาม เครื่องหมายบวกเพิ่มคำถามนะคะ จากนั้นก็พิมพ์ว่าข้อที่หนึ่ง ท่านต้องการ เข้าร่วม การอบรมครั้งนี้ หรือไม่นะคะ จากนั้นนะคะตัวเลือกนะคะจะมีสองตัวเลือกก็คือคำว่า เข้าร่วมกับ ไม่เข้าร่วม แล้วในวงเล็บ พิมพ์ว่า ข้ามไปตอบข้อสาม โอเคค่ะ เขามี เขามีตัวเลือกสองตัวเลือก แล้วก็มี ให้ระบุว่าข้ามไปตอบข้อสาม เราก็ต้องพิมพ์ให้เหมือนนะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกคำว่าจำเป็น จำเป็นต้องตอบข้อนี้ จากนั้นนะคะ เอ่อ ในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองก็ต้องเลือกแบบ หลายตัวเลือกเหมือนกันนะคะ ข้อนี้ แล้วก็พิมพ์ว่าข้อสอง กรุณา เลือกวันและเวลา เลือกวันและเวลาในการเข้า เข้าร่วมการอบรมในวงเล็บ เลือกได้เพียง หนึ่งข้อนะคะ จะมีหกตัวเลือก หกตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือ วันพุธ ที่หนึ่ง พฤษภาคม พศสองห้าหกสอง เราเปลี่ยนเป็นสองห้าหกสี่แล้วกันนะคะ เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองนาฬิกานะคะ เพิ่มตัวเลือกที่สอง วันพุธที่หนึ่ง พฤษภาคม พศสองห้าหกสี่ เวลา บ่ายโมงถึงสี่โมง เพิ่มตัวเลือกที่สามนะคะ วันพฤหัสบดีที่สอง พฤษภาคม พศสองห้าหกสี่นะคะ เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ตัวเลือกที่สี่ วันพฤหัสบดี ที่สองพฤษภาคม สองห้าหกสี่นะคะ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น และตัวเลือก ที่ห้า ตัวเลือกที่ห้าจะเป็นวันศุกร์ที่สามนะคะ เวลาเหมือนเดิมก็คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกคำว่าจำเป็น ต่อมานะคะ ในข้อที่สามเนี่ย จะเป็นแบบ checkbox นะคะ เครื่องหมายบวก แล้วเลือกที่คำว่าช่องทำเครื่องหมาย อันนี้สามารถตอบได้หลายข้อนะคะ ข้อนี้ถามว่า การอบรมครั้งต่อไป ท่านอยากให้มีการจัดอบรมใน หัวข้อเรื่องใด และวงเล็บนะคะ ตอบว่า สามารถเลือกได้มากกว่า หนึ่ง เรื่อง ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ การจัดการเอกสารด้วย Google Docs ตัวเลือกที่สอง การตกแต่งภาพด้วย Adobe Photoshop ตัวเลือกที่สาม การสร้างสื่ออินโฟกราฟิกและแอนิเมชันอย่างง่ายนะคะ และข้อสี่ การบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยตนเอง ค่ะ ข้อนี้ก็เลื่อนมาที่คำว่าจำเป็นเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นส่วนที่สามข้อเสนอแนะนะคะ อันนี้เราก็จะเพิ่มคำว่าเพิ่มส่วน เราก็พิมพ์ว่าส่วนที่สาม ข้อเสนอแนะ แล้วเราก็ไปที่เครื่องหมายบวกอีกข้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่คำตอบสั้น อันนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าข้อเสนอแนะเพิ่มเติม อันนี้ไม่จำเป็นต้องตอบหรือตอบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเลื่อน เลื่อนมาทางฝั่งขวามือนะคะ ค่ะ อันนี้สำหรับฟอร์มที่หนึ่งนะคะ เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดู พรีวิว ดูนะคะว่าฟอร์มที่เราจะตอบเนี่ยนะคะ มีรูปแบบเป็นยังไงบ้าง คลิกที่เครื่องหมายรูปตานะคะ จากนั้นเราก็ทดลองตอบข้อมูลของเราเองก่อนนะคะ เราสร้างเสร็จแล้วก็ทดลองตอบก่อน ข้อที่หนึ่งก็คือระบุชื่อนามสกุล กรุณาระบุเบอร์โทร อีเมล คณะที่สังกัด ตอบ next ก็คือปุ่มถัดไปนะคะ แล้วก็เลือกว่าท่านต้องการเข้าร่วมอบรมไหม เข้าร่วม ระหว่างวันที่เท่าไหร่ วันศุกร์นะคะ จากนั้นเข้าร่วมหัวข้ออะไรก็ลองติ๊กไปสักสองรายการ แล้วก็กดปุ่มถัดไป ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เอ่อ อยากอบรมหัวข้อ การ สร้าง Google Form นะคะ แล้วก็กดปุ่มส่ง ถ้าเราจะส่งคำตอบเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้อีก ก็มาตอบฟอร์มเดิม ทีนี้เรามาดูที่ฟอร์มที่เราสร้างเสร็จนะคะ ก็จะมี เลขหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นการตอบกลับ คลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นว่า มีใครเนี่ยตอบคำถามมาแล้วบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ ฟอร์มนี้นะคะ เราสามารถคลิกที่ ปุ่ม ปุ่มเขียวๆนะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกที่คำว่าสร้างนะคะ ฟอร์มนี้นะคะจะลิงก์ไปที่ Google Sheet นะคะ Google Sheet จะเป็น รายการ ของผู้ตอบแบบสอบถามที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็จะมีหัวข้อ ที่อยู่บนคอลัมน์นะคะของแต่ละคอลัมน์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลหรือรายละเอียดที่เราจะต้องเอาไปวิเคราะห์ต่อนะคะ จากนั้นนะคะเราจะกำหนดสิทธิ์ในการใช้งาน สำหรับผู้ใช้งานทำยังไงนะคะ ก็คือไป ที่คำว่าเพิ่มเติมนะคะ จะมีจุดสามจุดอยู่ข้างบน พอนักศึกษาคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นคำว่าเพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน อันนี้นะคะเราจะแชร์ให้เพื่อนใน สมาชิกในกลุ่มนะคะ หรือว่าเราจะแชร์ให้ คนที่เรารู้จักอีเมลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์จะแชร์ให้ อาจารย์กฤษนะคะ แชร์ให้อาจารย์กฤษ เราก็พิมพ์อีเมลลงไปนะคะ แล้วตรงนี้ก็ เปลี่ยนว่าเป็น editor หมายความว่า ฟอร์มเนี่ย ที่เราสร้างขึ้นน่ะ ผู้ที่จะมาทำงานร่วมกับเราเนี่ย ก็คือสามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลในฟอร์มนี้ได้นะคะ ก็ มีชื่อนี้ชื่อเดียวนะคะ แล้วก็กดปุ่มส่ง ปึ๊บ แล้วก็แชร์ต่อไป อันนี้คือเรากดส่งไปแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราอ่ะอยาก ให้ผู้ที่แบบ เอ่อตอบแบบสอบถามเห็นลิงก์ เห็นลิงก์ที่เรากำหนดเนี่ย ทุกคนนะคะ สามารถที่จะเข้ามาตอบได้เนี่ย เราจะต้องมาที่เมนูที่ชื่อว่ารับลิงก์นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าทุกคนที่มีลิงก์ เปลี่ยนจากคำว่าจำกัด เป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ คลิกเสร็จนะคะ แล้วก็มาเลือกที่คำว่า editor แล้วเราก็คัดลอกลิงก์ตัวเนี้ย คัดลอกเอาไว้นะคะ กดปุ่มเสร็จสิ้น กดปุ่มเสร็จสิ้นเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เอาลิงก์เนี่ยไปสร้างเป็น คิว อาร์ Code นะคะ ลิงก์เมื่อกี้นะคะ ก็คือลิงก์แชร์ เราสามารถที่จะให้คนที่แบบมีลิงก์เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงฟอร์มที่เราสร้างได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะให้คนที่มาตอบแบบสอบถามของเราเนี่ย เราจะต้องไปที่เมนูแสดงตัวอย่างนะคะ กดรูปตาขึ้นมานะคะ จะเห็นลิงก์ข้างบนที่เป็นว่าลิงก์ยาวๆ แล้วก็มีคำว่า view form view form ตัวเนี้ยก็คือหน้าหน้าตาที่เราตอบเอาไว้ตอบแบบคำถามหรือตอบแบบประเมินนะคะ เรา copy ลิงก์ข้างบนนี้แหละนะคะ แล้วก็เอาไปสร้าง คิว อาร์ code เปิดใน Google ขึ้นมานะคะ แล้วนักศึกษาก็พิมพ์คำว่า คิว อาร์ code เอ่อ ฟรี คิว อาร์ code ฟรี มันจะมีหัวข้อนี้ขึ้นมาค่ะ คิว อาร์ code generator คิว อาร์ code generator นะคะ หรือ คิว อาร์ code generator dot com แล้วนักศึกษาก็วางนะคะ วางลิงก์ที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้ค่ะ พอวางเสร็จก็จะได้ คิว อาร์ code ออกมา แล้วเราก็กดปุ่ม Save ตั้งชื่อไฟล์นะคะ อาจจะเป็นไฟล์ คิว อาร์ code Google Form แล้วก็กด Save แล้วเราก็เอา คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ ไปแจกให้เพื่อนนะคะ ช่วยกันตอบแบบสอบถามให้เรา จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ย เอาสัก เอ่อ ยี่สิบ รายก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ ก็จะดีมากนะคะ แต่ถ้าได้ไม่ถึง ยี่สิบ เราก็ต้องทำให้มันถึง ยี่สิบ นะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูสถิติในการวิเคราะห์แล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ อ่า เราก็รู้จักวิธีการสร้าง คิว อาร์ code แล้ว ทีนี้เรามาดูฟอร์มที่เราสร้างนะคะ เรายังไม่มีชื่อฟอร์มเลย เราเปลี่ยนชื่อฟอร์มได้ไหมคะ โดยการที่คลิกข้างบนนะคะ แล้วก็ตอบว่าอันนี้คือแบบสอบถาม ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมอบรม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ กุมภาพันธ์ หกสี่ แล้วก็กด Enter ค่ะ ชื่อฟอร์มมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ แล้วก็บันทึกไว้ใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้คือวิธีการสร้าง Google Form ในฟอร์มที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างฟอร์มที่หนึ่ง ให้นักศึกษานะคะ ทดลองสร้างฟอร์มที่หนึ่งก่อน ก่อนที่จะไปสร้างฟอร์มที่สองนะคะ